เชื่อว่าปัญหาค่าไฟค่ะเป็นปัญหาใหญ่ของหลายๆบ้านเลยก็ว่าได้นะคะและหลายๆบ้านค่ะก็พยายามสรรหาวิธีจะช่วยลดค่าไฟทุกทางค่ะไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนที่เขาแชร์กันเขาบอกกันในกลุ่มว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้จะช่วยลดปัญหาค่าไฟได้วันนี้ค่ะทางด้านการไฟฟ้านครหลวงได้ออกมาบอกอีกเคล็ดลับการใช้เครื่องไฟฟ้าค่ะอย่างตู้เย็นนะคะที่หลายๆบ้านจะต้องมีแหละและเป็นอีกหนึ่งเครื่องใช้ค่ะที่กินไฟอยู่พอสมควรโดยทางการไฟฟ้านครหลวงค่ะได้ออกมาให้คำแนะนำแล้วค่ะว่าตู้เย็นใช้อย่างไรให้ประหยัดไฟที่สุดจะเป็นวิธีไหนเดี๋ยวเราไปฟังจากคลิปนี้กันค่ะโดยวิธีการใช้ตู้เย็นให้ประหยัดไฟมากที่สุดตามคำแนะนำของการไฟฟ้านครหลวงได้มีทั้งหมด 6 วิธีค่ะโดยวิธีที่ 1 ค่ะติดตั้งตู้เย็นในที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกไม่ควรอยู่ใกล้แหล่งความร้อนวิธีที่ 2 หมั่นตรวจสอบขอบยางตู้เย็นเป็นประจำไม่ให้ชำรุดรั่วซึมวิธีที่ 3 ไม่นำของร้อนเข้าตู้เย็นละลายน้ำแข็งสม่ำเสมอวิธีที่ 4 จัดระเบียบอาหารและสิ่งของในตู้เย็นไม่กักตุนจนแน่นเกินไปวิธีที่ 5 ปรับตั้งอุณหภูมิให้เหมาะสมกับปริมาณของที่แช่ในตู้เย็นและวิธีสุดท้ายค่ะอย่าเปิดปิดตู้เย็นบ่อยหรือเปิดทิ้งไว้นานเกินความจำเป็นและก่อนหน้านี้ค่ะข้อมูลจากเซฟไทยนะคะก็เพิ่งได้ออกมาเผย 10 เครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟมากที่สุดค่ะโดยอันดับ 10 ค่ะเป็นเตาไมโครเวฟ 9 ไดร์เป่าผม 8 เครื่องปิ้งขนมปัง 7 เครื่องดูดฝุ่น 6 เตาไฟฟ้า 5 หม้อหุงข้าว 4 เตารีดไฟฟ้า 3 เครื่องซักผ้าและอบผ้า 2 เครื่องปรับอากาศและอันดับ 1 ค่ะเครื่องทำน้ำอุ่น ซึ่งวิธีในวันนี้นะคะที่ทางด้านการไฟฟ้านครหลวงค่ะเขาออกมาแนะนำค่ะในการที่จะใช้ตู้เย็นให้ประหยัดไฟมากที่สุดทางเราค่ะเชื่อว่าค่ะไม่มากก็น้อยค่ะอาจจะทำให้ค่าไฟของคุณนั้นสามารถลดลงมาได้ค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์